บทสาธยายธรรม เรื่อง ทุติยโกกาลิกสูตร เมื่อพระโกกาลิกะกล่าวตู่พระอัครสาวก ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวรรค พรหมสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องสำรวมวาจา ไม่กล่าวตู่พระอริยบุคคลทุกท่าน ในวาระนี้ก็เดินทางมาถึงพระสูตรสุดท้ายในพรหมสังยุตปฐมวรรค อาตมาจะขอนำพระสูตร ซึ่งเป็นเรื่องราวอันน่าสลดสังเวช และเป็นอุทาหรณ์เตือนใจอย่างยิ่งยวดมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเรื่องราวที่เป็นต้นเหตุโดยตรงของทุถุพรหมสูตร และปฐมโกกาลิกสูตรที่ได้สาธยายไปแล้ว เป็นเรื่องราวของพระโกกาลิกะ ผู้ซึ่งได้กระทำกรรมหนักคือ การกล่าวตู่พระอัครสาวกทั้งสอง จนได้รับวิบากกรรมอย่างแสนสาหัส ทั้งในปัจจุบันชาติและในสัมปรายภพ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยโกกาลิกสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทุติยโกกาลิกะ เป็นการระบุถึงพระสูตรที่สองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่า โกกาลิกะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การประกาศถึงโทษภัยอันร้ายแรงอย่างที่สุดของวจีทุจริต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกล่าวตู่พระอริยบุคคลผู้บริสุทธิ์ โดยทรงเปรียบเทียบว่า วาจาชั่วนั้นเป็นดังขวานที่เกิดขึ้นในปาก เพื่อฟันรอนตนเอง และการมีจิตคิดประทุษร้ายในพระอริยเจ้านั้น เป็นโทษที่หนักหน่วงยิ่งกว่าการพ่ายแพ้พนันจนสิ้นเนื้อประดาตัวเสียอีก ซึ่งจะนำไปสู่การเสวยทุกข์ในปทุมนรก เป็นเวลานานอย่างประมาณมิได้ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในวันหนึ่ง พระโกกาลิกะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ตกอยู่ใต้อำนาจของความปรารถนาลามก พระอรรถกถาจารย์ได้เล่าถึงเบื้องหลังว่า พระโกกาลิกะได้เกิดความอาฆาตในพระอัครสาวกทั้งสอง จากเหตุการณ์ที่ท่านทั้งสองไม่ยอมรับลาภสักการะที่ตนเองพยายามจะจัดหามาถวาย และยังไม่ยอมยกปัจจัยเหล่านั้นให้แก่ตนเองอีกด้วย เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับคำกล่าวตู่นั้นแล้ว จึงได้ทรงตรัสห้ามปรามถึงสามครั้งว่า อย่ากล่าวอย่างนั้นเลยโกกาลิกะ ท่านจงทำจิตให้เลื่อมใสในท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโมคคลานะเถิด ท่านทั้งสองเป็นผู้มีศีลอันน่ารัก แต่พระโกกาลิกะก็ยังคงยืนยันในคำพูดเดิมของตน และในที่สุดก็ได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วหลีกไปด้วยความไม่พอใจ หลังจากที่พระโกกาลิกะหลีกไปได้ไม่นาน วิบากกรรมก็ได้ตามทันในปัจจุบันชาติทันที ได้มีตุ่มหนองขนาดเท่าเมล็ดงาผุดขึ้นทั่วทั้งร่างกายของท่าน ตุ่มเหล่านั้นได้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว เมล็ดถั่วเหลือง เมล็ดพุทรา ผลมะขามป้อม ผลมะตูมอ่อน จนกระทั่งใหญ่เท่าผลมะตูมสุก แล้วตุ่มเหล่านั้นก็ได้แตกออก ไหลด้วยหนองและเลือด สร้างความทุกข์ทรมานให้แก่ท่านอย่างแสนสาหัส ในที่สุด พระโกกาลิกะก็ได้สิ้นชีวิตลงด้วยอาพาธนั้น และได้ไปบังเกิดในปทุมนรก เพราะเหตุที่ได้มีจิตอาฆาตในท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโมคคลานะ หลังจากที่พระโกกาลิกะสิ้นชีวิตลงแล้ว ในราตรีนั้น ท้าวสหัมบดีพรหมก็ได้เข้าเฝ้าและกราบทูลเรื่องที่พระโกกาลิกะได้ไปบังเกิดในปทุมนรกให้ทรงทราบ ในรุ่งเช้า พระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงเล่าเรื่องนั้นให้แก่ภิกษุทั้งหลายฟัง ภิกษุรูปหนึ่งจึงได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค อายุไขในปทุมนรกนั้นยาวนานเพียงใด พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุ อายุไขในปทุมนรกนั้นยาวนานนัก ไม่สามารถจะนับได้ว่ากี่ปี กี่แสนปี หรือกี่ล้านปี เมื่อภิกษุนั้นทูลขออุปมา พระองค์จึงได้ทรงแสดงอุปมาว่า ดูกระภิกษุ เปรียบเหมือนเกวียนบรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศล ขนาด ยี่สิบ คาริ ซึ่งก็คือมาตราวัดโบราณ บุรุษพึงหยิบเมล็ดงาออกจากเกวียนนั้นหนึ่งเมล็ดทุกๆหนึ่งร้อยปี เกวียนบรรทุกเม็ดงานั้นจะพึงหมดสิ้นไปเร็วกว่า แต่หนึ่งอพุทธนรกยังไม่สิ้นสุดเลย ยี่สิบอพุทธนรกเป็นหนึ่งนิรพุทธนรก ทรงแสดงอุปมาต่อไปอีกหลายชั้น ยี่สิบปุณดาริกนรกเป็นหนึ่งปทุมนรก ดูกระภิกษุ พระโกกาลิกะได้ไปบังเกิดในปทุมนรกนั้นแล้ว และในท้ายที่สุด พระองค์จึงได้แสดงพระคาถาชุดเดียวกันในทุถุพรหมสูตร เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงโทษภัยของการกล่าวตู่พระอริยะ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เรายำเกรงต่อผลของวจีกรรมอย่างถึงที่สุด ขอให้เราจงระมัดระวังคำพูดของเราให้ดี ดุจการใช้ของมีคม ขอให้เราจงอย่าได้ใช้ขวานในปากนี้ไปตัดรอนตนเองและผู้อื่น แต่จงใช้วาจานี้ไปเพื่อการสรรเสริญคุณของผู้มีคุณ และกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ เมื่อเราสามารถควบคุมวาจาของเราได้แล้ว เราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงจากภัยอันใหญ่หลวง และดำเนินชีวิตไปบนหนทางที่ปลอดภัย และเจริญรุ่งเรืองได้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้